Quad defense, four players.
สวัสดีครับ ผมชื่อซันนะครับ ธีชากร ประกายลักษณ์ เล่นอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ ตอนแรกเพื่อนของพ่อมาชวนไปเล่นครับ เลยไปลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เล่นไม่ได้ครับ เลี้ยงบอลไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตกใจมากครับ กรี๊ดลั่นเลย ดีใจนะครับที่ติดมา อยากได้เข้าหาห่วงครับ แล้วก็ double cut ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ
Foul, says the referee. Interesting. Thailand taking advantage. And one. Thailand with the bucket and the bang.
อย่างจังหวะที่เข้าไป and one ได้สองลูกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับแบบเหมือนดึงโมเมนตัมได้แล้วประมาณนั้นครับ
ตอนนั้นที่ลงไปเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างประมาณนี้บ้างไหม
ใช่ครับรู้สึกว่าต้องทำแต้มอะไรแบบป้องกันดีๆ ให้แต้มไม่ห่างกว่านี้แล้วก็ให้เราไล่ขึ้นมาได้ครับ
ดูในไลฟ์ YouTube อยู่แล้วมันก็มีคนบอกว่าเอ้ยเฮ้ยก้าวนี่แม่งไม่เห็นเล่นรายการเยาวชนอะไรเลยรู้สึกไหมว่าเราโดนมองข้ามอะไรอยู่บ้าง
ก็ คิดครับ ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นครับ
ทีนี้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นเราให้เวลาเราเล่นไหมมัน
ก็อยากทำให้เห็นครับว่าทำได้อะไรประมาณนี้ครับ คนแรกผมอยากเล่นกับไทเลอร์แรมครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำแต้มได้ทุกรูปแบบอะครับ แข็งแรงแล้วก็เลี้ยงบอลดีอะไรอย่างเงี้ยครับ คนที่สองผมอยากเล่นกับพี่ออฟอำนาจครับ เพราะว่าเขาเป็นคนบ้านเดียวกับผมครับ เรียนเคยเป็นศิษย์เก่าด้วยกัน เป็นศิษย์พี่ครับ แล้วก็เขาแข็งแรงครับ เล่นดี คนที่สามอยากเล่นกับพี่อาร์มครับ เพราะว่าแกคุมเกมดีครับ นิ่ง ยิงได้ เลี้ยงบอลดีครับ คนท้ายอยากเล่นกับพี่โอมครับ เพราะว่าแกเป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญธนบุรีครับ แกเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วมั้งครับในไทย อยากเล่นกับแกครับ อยากเล่นให้เหมือน เค ดี ครับ
ยังไงทำไมเราถึงชอบการเล่นบาสแบบ เค ดี
รู้สึกว่าเขาครบเครื่องดีครับ ทำได้ทุกอย่างแล้วก็ตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีไอดอลไทยเหรอคะคนไทยใกล้ๆ
ดีละ
วิกเตอร์ครับ อยากขอบคุณโค้ชครับ ทั้งคุณนิดคุณหนุ่ย แล้วก็พี่โสที่อบรมสั่งสอนมาทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ครับ ติดตามได้ทาง ไอ จี ครับ T จุด T E E C H A K O R N ครับ